ค่ะไว้ถามไม่เป็นไร
ตอนนี้อยากจะระบาย
ได้ค่ะ
ความในใจของคนเขตคลองสาน โดยเฉพาะคนบางลำพูล่างกับผมสขเพิ่มยศม่วงมณีอีกแล้วครับ
ยินดีค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวเขตคลองสานที่เคารพทุกคนทุกท่านที่มาในวันนี้ถือว่าทุกท่านมีความพร้อม ที่จะรักษา ทรัพย์สินของตัวเอง แล้วก็ความมั่นคงของครอบครัวตัวเอง นะ แล้วก็วิถีชีวิตของตัวเองของชุมชน คนเขตคลองสาน เขตคลองสานบางลำพูล่างเมื่อก่อนเขาไม่รู้จักหรอกไอ้เจริญนครเนี่ย เขาจะรู้จักแต่บางลำพูล่างคลองบางลำพูล่างเนี่ย มันมีประวัติศาสตร์ ดั้งเดิมของบางลำพูล่างเนี่ยใครๆก็รู้ ว่าบางลำพูล่างเนี่ยมันอยู่ที่ฝั่งธน บางลำพูบนเนี่ยมันอยู่ฝั่งพระนคร แล้วมันเป็น เขตเศรษฐกิจดั้งเดิมนะเราใช้คลองใช้เขตคลองสานเราเนี่ยเป็นที่ผ่าน ของพืชผลทางการเกษตรเลือกสวน นะครับไร่นาหมากพลู ต่างๆเนี่ยออกจาก ทางเส้นนี้เผอิญสะพานที่ท่านจะทำเนี่ย มันไปทำลายวิถีชีวิตของพวกเรา พอเข้าใจไหมเข้าใจไหมว่ามันทำลายวิถีชีวิตของพวกเราชาวเขตคลองสาน
เข้าใจ
นะ ตรงนี้เป็นความสำคัญคือชีวิตดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นมาอย่างนี้เพราะ